อ่ะมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณโฟด้วยนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ by SATiT นะครับ
สวัสดีฮะ
เจอกันเป็นประจำ 5:30 โดยประมาณ
ครับ
นะครับ ก็เรื่องราวข่าวที่รอบสัปดาห์ก็มาเจอกับเราสรุปให้สั้นย่อยให้ง่ายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอ้ามาเริ่มต้นครับจาก2ข่าวเล็กก่อนครับ ก็ยังเช่นเคยนะครับว่าเราจะต้องอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ Twitter กันทุกอาทิตย์
ใช่
นะฮะ ก็ล่าสุดนะฮะTwitter ครับล่าสุด เมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็แน่นอนมันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ Verify ใช่ไหมติ๊กอะ
อ่าใช่ใช่
ติ๊กฟ้าว่าเอ้ยคุณจะต้องจ่ายเงินนะเพื่อที่คุณจะได้ติ๊กฟ้ามาครอบครองอะไรอย่างนี้แล้วก็มีกระแสอะไรต่างๆจนยกเลิกไปล่าสุดครับ Twitter จะมีติ๊กถูกครับอีกแล้วแต่รอบนี้ไม่ได้มีสีเดียวมีให้เป็น3สีเป็นขบวนการเรนเจอร์เลย
โอ้โห <chuckles>
นะ
สามสี
พร้อมทั้งยืนยันตัวตนรายบุคคลด้วยนะครับซึ่งอีลอน
แยกแยกกันไป อืม
มัสก์นะครับประกาศว่าจะให้บริการระบบยืนยันตัวตนของ Twitter แบบใหม่นะครับ ไวมาก2 ธันวานี้ได้ใช้กันแน่นอนนะครับโดยจะมีกระบวนการยืนยันตัวตนนะครับบุคคลแบบแมนนวลนะครับทีละบัญชีก่อนที่จะได้รับเครื่องหมายติ๊กถูกเพื่อแก้ปัญหาการปลอมบัญชีเป็นบุคคลอื่นนะครับซึ่งนอกจากนี้นะฮะเครื่องหมายติ๊กเนี่ยที่ยืนยันตัวตนนะฮะก็จะเพิ่มเป็น3สีนะครับก็ไล่เป็นระดับไปแล้วกันเนาะเริ่มจากสีฟ้านะครับสีฟ้าสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่เป็นสมาชิก
อือหือ
Twitter Blue เดือนละ8 เหรียญสหรัฐนะครับยังใช้กันอยู่อีกเหรอเนี่ย
อ่า <chuckles> ก็บางคนก็หลวมตัวสมัครไปแล้วอ่ะ <chuckles>
เอ้ากำบาล ยังไม่ทันสินะเพิ่มมาอีก2สีครับคือสีเทากับสีทอง
อ่า
นะ สีเทาสำหรับหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับก็จะได้เป็น Twitter ติ๊กสีเทาส่วนสีทองนะครับจะสำหรับบริษัทหรือแบรนด์ต่างๆที่มี Official Account ใน
อ่า
Twitter อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง
ว่าอยู่
อีลอนนะครับเขาเผยว่าบัญชีส่วนบุคคลนะครับจะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าเหมือนกันหมดส่วนบุคคลใดที่เป็นบุคลากรในหน่วยงานใดๆก็ตามก็สามารถมีเครื่องหมายรองขนาดเล็กได้นะครับหากได้รับการยืนยันตัวตนว่าเป็นบุคลากรของหน่วยงานนั้นจริงๆนะก็บางทีอาจจะเป็นติ๊กฟ้าแล้วมีติ๊กเทาๆติดอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเป็นไปได้
เออ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
ไปได้เหมือนกัน
นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะอีลอนเนี่ยมีแผนว่าจะนำ Twitter Blue กลับมาอีกครั้งนะครับในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ก็คือวันอังคารหน้าเนี้ยกำลังจะเอากลับมาแล้ว
อ่าฮะ
Twitter Blue นะครับแต่ก็ได้แจ้งพนักงานว่าจะไม่เปิดบริการอีกแล้วนะครับ คือเป็นคนเอาใจยากฮะคือจะมาไม่ดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันมาดีกว่ามาไม่
อืม อ่ะยังไงยังไงกันแน่วะเนี่ย
คือเอาใจไม่ยากฮะ คือเขาบอกว่าจนกว่าการปลอมบัญชีจะลดลงเดี๋ยวค่อยเอาไอเดีย
<chuckles>
Twitter Blue กลับมาอีกรอบแล้วกันเขาบอกอย่างนั้นนะฮะ
เออ ใช่เพราะตอนใช่เพราะตอนนี้ก็คือการปลอมบัญชีนี่คือระบาดมากนะครับคือแม้กระทั่งเป็นตัวอีลอนมัสก์เองก็มีเยอะเหมือนกัน
อันนั้นคือเรื่องหนึ่ง
<chuckles>
เยอะ
เออ
ล่าสุดนี่มีเข้ามาฟอนผมเนี่ยประมาณ5 account ได้
อ๋อเหรอฮะอีลอนมัสก์อะนะ
มาฟอนผม5ไม่ใช่อีลอนมัสก์เป็น account ที่เป็น account เข้ามาติดตามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น account account หลุมอ่ะนะส่วนใหญ่นะปลอม
อ๋อเป็นแอคหลุม เออไม่รู้
เป็นแอคหลุมเปิดมาอะไรเงี้
รู้อะไรครับ
ยก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะหวัด
ครับผม
อย่าลืมไปเฝ้าระวังกันด้วยแล้วกันเนาะใครที่เล่น Twitter อยู่นะครับส่วน Twitter จะล่มไม่ล่มนะฮะก็ยังต้องตามกันต่อไป
ใช่ครับผมตอนนี้ก็คือ
นะ
กำลังไฟแลบนะฮะเริ่ม ที่แบบว่าจะสั่งพนักงานแบบว่าเออนู่นนี่นั่นเออมึงทำงานไม่ได้มาตรฐานออกไป <chuckles> อะไรอย่างนี้ก็มี ออก
คือเรียกเขากลับมาแล้วก็คือแบบว่าเอ้ยใครไม่เข้าตากูก็ไล่ออกอีกรอบมึงเลย
เออเอออะไรปะทองนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมดูเอ๊ะผมดูตามไอ้ ทวิตเขานะ <chuckles> ดูตามทวิตเขานะ เออผมก็ดูแบบว่า เออยังไงของเขาวะเนี่ย <chuckles> อะ
เป็นคนเอาใจยากหนึ่งอ่ะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ
มา ใช่เอาใจยาก
มา อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันครับที่ทำมาหากินของเรานะครับ หนึ่งในอุปกรณ์ทำมาหากินของเรานะครับสำหรับพวกเราชาว YouTube นะครับที่เราทำการ
อ่ะ
live stream นะครับเราก็จะมีโปรแกรม live stream ต่างๆนะครับหนึ่งในโปรแกรมที่ยอดนิยมและคนใช้กันเยอะนะครับก็คือ OBS Studio นะครับซึ่งล่าสุดครับ OBS Studio รองรับตัวเข้ารหัส AV1 ด้วย GPU ได้ครบทุกค่ายแล้วจ้า
เย้ใครที่ใช้การ์ดจอรุ่นใหม่ๆอย่าง RTX 40 กว่าพวก AMD RX 6000 7000อะไรงี้หรือไม่ก็รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Intel Arc ทุกรุ่นก็มีใช้ได้หมดแล้วนะฮะยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยฮะ OBS Studio ซอฟต์แวร์บันทึกและ stream วิดีโอชื่อดังออกเวอร์ชั่นใหม่นะครับเป็นเวอร์ชั่น 29 Beta นะครับมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญคือรองรับการเข้ารหัสวิดีโอแบบ
อ่า
AV1 ด้วย GPU Intel Arc และ AMD Radeon 7000 แล้วเรียบร้อย
อ่า
นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย OBS Studio นะครับรองรับการเข้ารหัส AV1 ด้วย GPU NVIDIA GeForce RTX 40 Series แล้วนะครับซึ่งว่าง่ายคือเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย OBS Studio รองรับการเข้ารหัส AV1 ด้วย GPU ครบทั้ง 3 ค่ายเขียวแดงน้ำเงินครบ
อืม เขียวแดงฟ้าได้หมดแล้วเรียบร้อย
นะ เขียวแดงฟ้าครบ 3 ค่ายเลยเรียบร้อยนะครับซึ่งนอกจาก
อืม
AV1 แล้วเนี่ย OBS Studio 29 Beta นะครับแต่ยังรองรับการเข้ารหัสวิดีโอแบบ HEVC นะครับหรือ H.265 นะครับบน GPU Intel Arc เพิ่มอีกอย่างด้วย
อ่า อ่าใช่ ครับ H265 มันก็คือการบีบอัดชนิดหนึ่งนะฮะที่เป็นไฟล์ MP4 ที่สามารถลดสเกลแบบว่าลดขนาดไฟล์ลงมาได้อีกอะไปบีบอัดแล้วมันดีกว่า H.264 เดิม <chuckles> เออ นะฮะซึ่งมันดีมาก
ดีมากครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะแบบว่าเก็บไว้แล้วก็ไปอัพย้อนหลังเอาไปตัดต่ออะไรเงี้ยก็ประหยัดพื้นที่ดี นะ
ทำได้นะฮะ live stream ก็คมชัดลื่นขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่เปลืองด้วยแต่ขึ้นอยู่กับว่าการ์ดจอที่คุณใช้นะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ
อืม อืม นะอ่ะของสองข่าวเล็กหมดและเรียบร้อยคราวนี้แหละเรื่องนี้เรื่องใหญ่ของอาทิตย์นี้ยังไงล่ะ
วันนี้ก็ตอนนี้เรายังอยู่นะครับในงานมหกรรม คอมพิวเตอร์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับอย่างงาน COMMART นะครับ
อ๋ออืม
ที่เพิ่งจัดกันไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่แหละนะครับตอนนี้ก็ยัง
อืม
มีอยู่จนถึงวันอาทิตย์นี้เนี่ย นะฮะ ก็เป็นหลายครั้งแล้วที่ผมไม่ได้ไปนาทีนะครับผมอยากไป ทุกครั้งทุกปีนะครับเพราะปีหนึ่งเขาจัดกันประมาณ 3-4 ครั้ง <laughs> ไป 2-3 ครั้งก็ดีนะฮะ
อืม ขอให้แบบว่าได้แวะเวียนไปสักรอบหนึ่งนะ4 เดือนรอบหนึ่งก็ขอสักปีหนึ่งปีละครั้งก็ยังดี
ใช่นะครับปีนี้ผมก็ไม่ได้ไปอีกหนึ่งครั้ง <laughs>
นะลำบากอย่างนั้นแหละ
โอ้โหไปยากอะพี่ <laughs> ตอนนี้ นี่ไปยากแต่เขายังจัดที่เดิมนะฮะไบเทคบางนานะครับใครสนใจไปได้นะครับตอนนี้เราก็จะพามาดูหน่อยว่าไอตรง พวกการ์ด พวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆฮะการ์ดจอไม่ว่าจะภายในภายนอกนะครับ <laughs> ก็
อ่า
เขามาดูกันมีอะไรกันบ้างอ่ะ เขาพามาให้ดูเขาพาให้ดูฮะ ของ WD นี่
โอ้ เฮ้ยใครที่สายแบบชอบซื้อ
ครับ
external ติดตัวนี่น่าจะชอบแล้วเนี่ย
นี่ฮะอันนี้ My Passport SSD นะครับ <laughs> SSD Passport 1 เทราไบต์นี่
อ่า
มี
อืม
500 กิกตอนนี้เป็น 2,950 1 เท 4,590
อืม
อันนี้เป็นไดอ๋อเป็น ฮาร์ดดิสก์
ลายเฉพาะหน่อยอันนี้
นี่ของ Black Panther นะครับ <laughs> ใช่อันนี้
อัน แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียว
ครับได้ฮะเราไปกันต่อนะฮะนี่ เรามี Kingston นะครับKingston 1 เทนะครับอันนี้สำหรับนี่ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยนะ ใครสนใจไปตามกันได้นะฮะมีอีกไหม <laughs> นะครับ ไหมโอ Intel ก็มีนะครับนี่ผมบอกเลยว่าหลายร้านที่มีเยอะมาก นะฮะไม่ว่าจะเป็น คอมมือถือนะฮะอุปกรณ์ต่างๆเครื่องพิมพ์ เครื่องเกมโอ้โหมีหลายหลายอย่างมากที่มีการลดราคาแบบช็อกมาก <laughs> แบบที่อื่นก็ไม่มีลดขนาดนี้ให้ นะครับ นี่พวกเมาส์คีย์บอร์ด gaming นี่ครบชุดเลย 1,590 นะครับแล้วก็มี อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็น clearance นะครับ นี่ ซูมซูมซูมขออนุญาตซูมนะหน่อยเอ้ยไปไหน <laughs> ซูมก่อน ซูมให้ดูก่อนซูมให้ดูก่อน ซูมให้ดูก่อนนะ ซูมให้ดูก่อน นี่ เป็นคอมนะ clearance sale นะฮะคอม clearance นะฮะปกติ2,100 2เกือบ30,000นะแต่เหลือ2,200 22,500นะคะ คุณจะได้อะไร Ryzen 7อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ยหมอเป็นแล็ปท็อปนะฮะเป็นแล็ปท็อป เหมือนจะเป็นมันเขาจะมีรุ่นตัวโชว์ด้วยตัวโชว์ที่แบบว่าแบบวันท้ายๆอ่ะวันท้ายๆอ่ะมันจะเป็นแบบโชว์ลดล้างสต็อกแบบลดจริงๆอ่ะแบบ โอ้โหลดไม่รู้จะลดยังไงแล้ว <laughs> แบบเอาออกให้ได้อ่ะกูไม่ขนกลับกูต้องขายออกให้ได้ <laughs> แบบลดแบบลดกระหน่ำเลยอ่ะจะมีช่วงนั้นอยู่นะครับถ้าใครไปวันอาทิตย์น่าจะโชคดีแล้วยิ่งตอนค่ำๆเลยนะแต่กลับยังไงอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> นี่ มีนาฬิกานะครับมีนาฬิกาแบบข้อมือนาฬิกาแบบนู่นนี่นั่นนะฮะมีหูฟัง นี่อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อนาฬิกาเหมือนกันเสี่ยวมี่นะฮะ574 บาท <laughs> เนี่ยฮะเขากล้าฉีกราคาเก่าแล้วเขียนราคาใหม่อย่างนี้เลยสุดยอดไหมล่ะ นะฮะนี่คือนอกเหนือจากงาน COMMART ที่อยู่ในนี้นี่คือบางส่วนเองนะฮะบางช่วงบางตอนเท่านั้น นะครับ นี่เช็คเครดิตบูโรก็ได้นะฮะ <laughs> อ่ะ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีนะครับ ทางบูธของ Advice นะครับเขาจะมีงานคู่ขนานเป็น IT Expo ออนไลน์สำหรับคนที่ไม่สามารถไปงานได้นะครับ <laughs> เขาก็จะมี เอาเฮ้ย <laughs> ก็จะมี นี่แป๊บนึงนะฮะ นี่เขาก็จะมีแบบนี้ <laughs> ก็คือราคาเท่างานเลยนะครับ และเขาก็จะมีเติมสินค้าให้ถ้ามันหมดนะ ก็จะมีแบบรอเพิ่มสต็อกนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับ
อืม
นี่คือของ Advice นะคุณพี่ <laughs>
อ่าฮะของ Advice เนาะ
นี่ Advice ครับ แหล่งรวมไอทีราคาถูกใจของคุณนะครับ
อืม ไอ้
นี่มาดูกันดูอะไรดีโน้ตบุ๊กแล้วกันเนาะโน้ตบุ๊ก
อืมครับผม
มีอะไรบ้าง เนี่ยมีเริ่มตั้งแต่ Pentium ไม่ถึง 9,000 บาทนะฮะตัวนี้
อืม โอ้โห8,900นะ9,000มีทอน
10 บาทนะครับ แรม4 กิกนะครับ ใคร
อืม
สะดวกพิมพ์ใครใช้พิมพ์งานพิมพ์เอกสารดู YouTube นิดหน่อยโอเคใช้ได้เอาไปเถอะนะฮะ แต่ถ้าใครอยากไปพวกเขียนโค้ดพวกอะไร hardcore นิดแบบว่าไม่ต้องแบบนำเสนอ PowerPoint ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเนี่ย
อืม
แนะนำว่า 12,000 14,000 แถวๆนี้ 15,000 15,000 ก็ได้ 15,000 ก็ได้ 15,000 ดีกว่า
15,000 ใช่ไหม
นะครับ
น่าจะเป็นราคาที่กำลังดีนะผมว่า
แต่ 12,000 นี่กูดูโอเคมากเลยนะผมว่า
อืม
ได้รับ
ดูสเปคคร่าวๆเขาบอกอะไรเนี่ยผมมองไม่ค่อยเห็น
แรม 8 กิก DDR4 SSD 512 Win 11
อืม
Intel i5 Gen 11 นะฮะตัวนี้
ฮะ
ตัวเทพจะละเกือบจะล่าสุดเลยทีเดียวนะฮะตัวใหม่
อืม
แล้วก็มี 28,990 ไอ้ RTX 3050 นะฮะ
เออ
มี3แต่ถ้าเพิ่มอีก 3,000 นะใน 3050 Ti นะครับในตัวนี้
อืม
มีหลากหลายตัวแต่ถ้าใครเป็นสายคอมประกอบนะก็มีหลายหลายหลายอันเลย <laughs> มีตัวที่ผมเล็งอยู่นะตอนเนี้ยผมมีตัวที่เล็งอยู่
ฮะ เช่น
ตัวอย่างน้องตัวนี้
ตัวไหนเนี่ย
นี่ Ryzen 3 4100ฮะ
โอ้
2,490 บาท
อุ้ยถูก
น้อง CPU ตัวเล็กตัวกระเล็กตัวกระเล็กนิดๆนะฮะนี่
อืม
Ryzen 5 4500 3490 เพิ่ม1,000เดียวมึงได้เพิ่มอีก2 core นะฮะแล้วก็อีก4 thread <laughs>
โหดีอ่ะ
แต่ถ้ารุ่นแบบ ประหยัดประหยัดหน่อยแบบไม่ต้องพึ่งการ์ดจอเพิ่มอีกแล้วก็คือตัวนี้เลย 3200G 3,590 บาทนะครับหรือเพิ่มอีกนิดนึง
อืม
4600G ก็ได้ถ้าใครใช้บอร์ดใหม่นะครับ เขาจะแบ่งอยู่นะเป็นบอร์ดใหม่บอร์ดเก่านะครับซึ่งเมนบอร์ดก็จะมีพวก
อืม
A320 ก็คือเป็นบอร์ดเก่า นะครับตอนนี้คือเก่าแล้วนะเพราะเขามีตัวใหม่อย่าง A520 แล้วเรียบร้อยนะครับ
ฮะ อืม อืม
นี่ราคาก็ไม่ถึง 2,000 นั้นบอร์ด
โอ้ อืม
ใส่ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ อ่ะนี่คือแค่ภาพบาง อ้าว <laughs> ไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะนี่ฮะ <laughs> ขออภัยนะฮะนี่มีแค่ภาพบางส่วนนะครับของ ทั้งหมดนะใครที่สนใจนะครับอยากจะดูว่าอุปกรณ์คอมเคิมมีอะไรกันบ้างนะครับอยากจะเห็นว่าในงานมีอะไรนะฮะ ก็ไปดูกันได้นะที่งาน
อืม
COMMART GAME ON นะฮะตอนนี้ยังจัดอยู่นะครับแล้วก็มีถึงวันพรุ่งนี้
ครับ
นะฮะที่ไบเทคบางนานะครับ
อืม อืม นะเอาจริงอะเราอยากจะรายงานสดจากที่นู่นมากเลยนะเอาจริงอะเราอยากมากเลย
ไปตามกันได้นะครับ ใช่ใช่
นะแต่ทำได้คือทีแรกเราตั้งใจว่าจะส่งทีมของเราเนี่ยไปที่นู่นวันนี้เลย
ใช่แต่เขาไม่ว่างไปนะครับ
เขาไปได้พรุ่งนี้
<laughs> วันนี้
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเรารายงานเผื่อไว้กันเช็คบิ๊กวีน่าจะพอรายงานได้อยู่นะผมว่าน่าจะได้อยู่
เขาบอกไปพรุ่งนี้ น่าจะได้ครับพอ recap ไปได้นะ
พอ recap ได้อ่ะเดี๋ยวไปตามตรงนั้นเอาแล้วกันเอ้า ก่อนจากไปมีข่าวกุดมาอีก
ใช่ครับก็ผมไปเห็นว่ามี Youtuber ท่านหนึ่ง <laughs> นะฮะ
ครับ
เขาตัดต่อเป็นตัดต่อโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง AI นะครับ
อืม
มาทำให้นักร้องชื่อดัง กลับมาร้องเพลงอีกได้อีกครั้ง
เอ๊ยยังไง
เอ๊ยยังไงล่ะครับ ก็
หนึ่งนะสักครู่นะ
คือผมไม่สามารถเปิดนั้นได้นะฮะ <laughs> แต่ว่าเราพอแคปภาพให้ดูอ่ะนี่ฮะ นะครับคน นี่คือผลงานของเขานะฮะผลงานของเขานะครับ YouTube ชื่อว่า Big Child นะครับ ก็คือเด็กเด็กใหญ่นะครับ <laughs> เด็กใหญ่นั่นแหละ เขานำเทคโนโลยี Deepfake นะฮะก็คือเอารูปของแม่ผึ้งนะพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับไปใส่ ในคลิปเนี่ย นะฮะโดยเขาตัดต่อนำรูปของแม่ผึ้งนะฮะเข้าโปรแกรม Deepfake Lab นะครับซึ่งใช้เทคโนโลยี Deep Learning Artificial Intelligence นะครับหรือว่า ให้ AI เรียนรู้แบบเชิงลึกเลยทีเดียวเป็น Deep Learning นะฮะ เรียนรู้และสร้างภาพใบหน้าพุ่มพวงดวงจันทร์ขึ้นใหม่ครับโดยใช้ภาพจากคลิปสัมภาษณ์รายการจันทร์กระพริบนะฮะเมื่อปี 2534 นะครับ ซึ่ง ก็เอาหน้านั้นเนี่ยไปทับหน้าคุณพาเมล่าเมาเดนนะครับที่เป็นนักร้องหลังกำแพงนะครับนี่คือรายการร้องข้ามกำแพงนะฮะคลิปนี้ <laughs> นี่คือร้องข้ามกำแพงนะครับก็คือเทปนั้นก็คือเขาร้องเพลงกระแสเข้ามาซีนะครับที่คุณเอชยาต้องไปถ่าย ให้ไปถ่ายที่ต้องถ่ายคุณ น้ำพาเมล่าเบลเดนนะครับหลังกำแพง ซึ่งคนคนนี้เขาก็เอาหน้าคุณพุ่มพวงไปทับนะครับ <laughs> ส่วนเรื่องเสียงนะครับเขาก็ไปนำเสียงของคุณพุ่มพวงเนี่ยไปใช้ผ่านโปรแกรมแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีก็คือใช้ AI เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเอาเพลงกระแสเข้ามาซีทั้งเวอร์ชันต้นฉบับแล้วก็เวอร์ชันของร้องข้ามกำแพง มาจูนกันแล้วก็ปรับคีย์กันนะฮะจนกลายเป็น เวอร์ชันรายการแต่เป็นเสียงของคุณพุ่มพวงเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ ว่าก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็ใครที่อยากดูคลิปเต็มนะฮะก็ไปดูได้นะครับที่ โอเคผมเอาลิงก์ให้แล้วกันนะครับผมจะใส่ลิงก์ลงในแชทของ Twitch ให้นะครับ
หลอนอ่ะ คือ
ผมเห็น
ไม่คือจะบอกว่าหลอนก็ไม่ถูกนะคือต้องใช้คำว่าน่าอึ้ง น่าอึ้งว่าเทคโนโลยี AI นี่มัน ล้ำจริงๆอ่ะ
ใช่ล้ำมากล้ำมาก
นะ มันล้ำจริงๆนะเราเห็นแบบว่าเนี่ยถ้ามีอะไรอย่างนี้ในบ้านเรานี่ก็ไม่แน่นะอาจจะ
นะ เออ
ไอ้นี่กว่านี้อีก นะหาแบบว่าคนแบบว่าเป็นนักร้องเสียงเหมือนหน่อยอะไรเงี้ย
เออใช่
นะนักร้องหรือคนที่มีความสามารถในการ เป็นเงาเสียงของคนนั้นๆเนี่ยแล้วก็ให้เทคโนโลยี AI ช่วยเนี่ยไม่แน่นะ
เออไม่แน่ แต่ผมจะบอกว่า
อาจจะแบบปังเย่กว่านี้อีก
เออใช่แต่ผมจะบอกว่าเขาไม่ได้แค่ทำเขาไม่ได้ทำแค่นี้ฮะ
มีอีกเหรอ
เขามีอีกนะฮะอ่ะดู
เช่น
นี่เป็นแบบเนี่ยพอซูมไกลๆเนี่ยยัง AI ก็ยัง เนี่ยยังคุมหน้าได้อยู่เลย
ยังเนียนอยู่นะ
เนียนเนียน เนียนผมนะแม้กระทั่งแสงอ่ะพี่แสงอ่ะแสงยังเนียนเลย <chuckles>
เนียนนึกว่าตัวจริงไปออกนะนึกว่าตัวจริงไป
เออ เนี่ยขนาดแสงสปอตไลท์ผ่านยังทำได้เนียนมากเลยอ่ะ เออ
นะ
ใช่
ดูเทคโนโลยี AI ไปไม่ได้นะครับโลกมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ใช่แล้ว
นะ
อ่ะเขาไม่ทำแค่นี้ฮะนี่ช่องในช่องของเขาก็มีอย่างนี้อีกนะครับนี่เอาเขาดูข้างบนอย่างเดียวฮะดูข้างบนอย่างเดียว
ฮะโอ้โห
<chuckles>
มีแบบว่าไป
เขามี หนูไม่รู้ด้วย The Voice All Star เนี่ย
AI เยอะนะ
All Star
The White All Star เนี่ยอ่ะผมใจผมมันห้ามไม่ไปดูด้านล่างไม่ได้จริงๆ
<laughs>
นะ
เออ
อะอะไรงั้นฝากไปติดตามช่องเขาด้วยแล้ว
ฮะ
นะชื่อช่องว่าอะไรอะ
บิ๊กชาว
บิ๊กชาย
ครับ เด็กใหญ่ฮะเด็กใหญ่ <chuckles>
เด็กใหญ่เด็กใหญ่อะลองไปดูแล้วกันนะแล้วก็ฝากไปไอ้นี่กันด้วย
เด็กใหญ่ นะฮะ เอ๊ะแล้วคลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็คือ500,000วิวเลยนะฮะครึ่งล้านแล้ว
นะ
<chuckles>
ครึ่งล้านแล้วนะอ่ะไปช่วยกันปั๊มยอดวิวกันหน่อยแล้วกันเนาะ
นะฮะ support เขาได้ด้วยเหมือนกันนะเหลือแต่20 บาทผ่านยู
ไปกด support ด้วยนะ support พวกเราด้วยเช่นกันนะครับหลายคนถามว่ารายการเราเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะครับเรามีระบบ closed captioning แล้วนะครับไม่ใช่นะฮะ
ฮะไหนฮะ
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
<chuckles>
เนี่ย ปึ๊บด้านไหนวะอ๋อด้านนี้นี่ไง closed captioning นี่ไงเนี่ย
อ๋อ closed captioning
CC ด้านข้างเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะคะเนี่ยมันมีชื่อข้างล่างอยู่อะไรน่ะนั่นน่ะ <chuckles>
อ๋อ ชาว ชาว ชา ชาชาชาอ่านยากผม
เออชาววัดจันทร์สุขนั่นแหละเอาง่ายๆ <chuckles> จบ <chuckles>
อ่ะเข้ามา standby รอรายการต่อไปนะเอ้ามาเรา late มาพอสมควรแล้วเราขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะขอบคุณที่ติดตามนะครับกลับมาเจอกันใหม่เรื่องนี้เรื่องใหญ่เส้นที 5:30 วันเสาร์นะครับ Tech Big Week วันพุธ 1 ทุ่มนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยรายการไปเจพัฒอัปเดตนะครับก็ได้ข่าวสัปดาห์นี้ข่าวแน่อีกแล้ว
ครับ ใช่ก็แน่นอยู่นะก็แน่นอยู่นะช่วงนี้
ในทุกอาทิตย์
<chuckles> เออ
นะช่วงนี้แน่นๆหน่อยมีอะไรกระแสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากนะเห็นได้ข่าวว่ามีเกี่ยวกับเรื่องรายการใหม่ format ใหม่ในประเทศในต่างประเทศต่างๆนู่นนี่นั่นเพียบเลย
แล้วเวิร์กพอยต์ตอนนี้ก็คือโอ้ขอบคุณมากเพลงรีโมทเขาบอกข้อมูลเราพอดีนะครับเรื่องของรายการต่างๆที่เราเสนอไปก่อนหน้าเออ
นะ นะ เป็นการบอกข้อมูลมานะก็ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับนะครับเขาบอกมาตอนเอ็กต้ารายการเอ็กต้าเราจบพอดีนะว่าวัน <chuckles>
ได้ฮะเอ้าตามนั้นแล้วกันนะครับเอาอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับส่วนเราก็ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะเจอกันใหม่เสาร์หน้า 5:30 เราสองคนลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่มีคน captioning นะไม่มี
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มี
ไม่มีเออ